โอ้โห มีความสุขจริงๆเลย อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือกีวีครอบครองเลยลูกอะ มันอร่อยอื้อหือ อื้อหือ อื้อหือดูโอโม่ดูโอโม่โอ้โห สุดสุด
อ้าว
สุดสุด
มองหน้าทำไม กินไปสิ
ไอ้มุนเขาอื้อหือเขาฟินมากอื้อหือ อื้อหือดูแต่ละตัว อื้อหือ ดูพี่วี่โอ้โหพี่วี่อื้อหือฟินฟิน อื้อหือ เอามา อื้อหือ พี่โม